สวัสดีครับ สวัสดีช่องโดมน้อยผ้าไทยนะครับ ทักทายแฟนคลับแฟนเพลงสาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับแม่โดมน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็แฟนคลับของ อ่าโดมน้อยผ้าไทย นะครับ ยินดีต้อนรับสู่ บ้านโดมน้อยผ้าไทยนะครับ สีสันอลังการ คุณชอบแบบไหน เสื้อแจ็คเก็ตเสื้อผู้ไทย เลือกมาเลยเราทำให้คุณได้นะครับเฮาเฮ็ดเฮาเฮ็ดให้เฮาเฮ็ดให้ลูกค้าได้ อ่ามื้อนี้ โดมน้อยสิพามาเบิ่งอ่า ว่าโดมน้อยตัดเสื้อแจ็คเก็ตให้ผู้ใด ใส่ใจขนาดตัดอยู่หมดมื้อ ตัวเดียวนั่น ว่างผ้าแล้วว่างผ้าอีกพี่น้องเอ่อ ผ้าสองเมตร ผ้าสองเมตรได้แจ็คเก็ตไซส์ L แบบว่า ตัดแบบว่า คักอีหลีพี่น้องคักอีหลีเพราะว่า เศษผ้าเหลืออยู่ส่ำนี้ <laughs> นี่พี่น้อง ผ้าสองเมตรนะครับตัดเสื้อไซส์ L เหลืออยู่ส่ำนี้พี่น้องนี่ นี่เบิ่งดูล่ะ เบิ่งดู นี่ไหม เนี่ย เหลืออยู่แค่นี้ครับนี่ เหลืออยู่นิดเดียวนี่น้อยๆนี่นี่ นะครับ คือสรุปแล้วนี่นี่ สรุปแล้วนี่ครับนี่เหลือชิ้นใหญ่ที่สุดเลยนะครับ ชิ้นใหญ่ที่สุดที่เหลือนะครับ มาที่นี่ เอ่อ ไม่เป็นแจ็คเก็ต ตัวนี้ได้พี่น้อง แจ็คเก็ต นะครับตัวนี้คือแขนครับแขน แขนของเพิ่น นะครับแขน ตัวแขนสีสันงามอีหลีเด้อพี่น้องผ้าเพิ่นงามอีหลีเพราะว่า ผ้าเพิ่นงามอีหลีตัวนี้ครับ ผ้าเพิ่นงามลายงามแห้งตัวนี้ครับ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้พี่น้องต่อกันแล้วครับ นี่พี่น้อง นะครับ ข้างหน้าพี่น้องข้างหน้าจะเป็นแบบนี้ครับ แต่ว่าตรงนี้เขาได้ต่อพี่น้องเพราะว่าผ้าบ่พอ ครับเขาเลยสิได้แบบนี้บัดนี้ข้างหลัง นะครับ ต่อมันก็บ่น่าเกลียดนะครับข้างหลังก็สิได้เต็มนะครับตัวนี้เป็นต่อแต่ว่าเราบ่เห็นนี่ต่อนะครับข้างหลังมันสิเป็นแบบนี้เลย นะครับข้างหลังคันใส่แล้วมันสิเป็นแบบนี้นะครับ นี่เลย นะครับ ข้างหลังนั่น นะครับนี่คือ นะครับนี่คือเสื้อนี่คือข้างหลัง นะครับ ตัวนี้นะครับ อ้าว นะครับ เดี๋ยวเรามาลองประกอบเบิ่งนะครับ ว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเรามาลองประกอบเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด ว่ามันสิงามหรือบ่งามนะครับ มาต่อพี่น้อง ส่วนสิได้เสื้อแต่ละตัวนี่บ่แม่นธรรมดาเดะครับพี่น้อง ยากเติบอยู่เดะครับ ครับ แม่น แม่นครับพี่น้อง อ่า ส่วนเราสิได้เสื้อแต่ละตัวเนาะ มีหลายหลายขั้นตอนเดะพี่น้อง ครับ หลายขั้นตอนอีหลี อืม ต้องค่อยจั่งซี้เดะพี่น้อง ครับ ต้องค่อยเฮ็ด เป็นจั่งใด สุดยอดอีหลีเด้อพี่น้อง เอ่อ สุดยอดอีหลีครับ สั่วสิได้เสื้อแต่ละตัว บ่แม่นธรรมดานะครับ หมุนแล้วหมุนอีก หมุนหน้าหมุนหลัง หมุนแล้วหมุนอีก หมุนแล้วหมุนอีก นะครับ สั่วสิได้ นะครับพี่น้อง พี่น้องผู้ใดอยากได้ก็สั่งเอาเด้อครับเด้อ เสื้อแจ็คเก็ต เสื้อผ้าไทย เสื้อผู้ไทยนะครับ โดมน้อยตัดให้ได้ สีสันสดใสนะครับ นะครับ สีสันสดใสเลยนะครับ ตัว ตัวข้างหลังเราก็มีนะครับพี่น้องนี่ ตัวข้างหลังนี่เราสิเป็น อ่า เป็นเสื้อแจ็คเก็ตครับ รอบหน้าโดมน้อยสิตัดแจ็คเก็ต พวกแจ็คเก็ตผ้าสีนะครับ วันนี้เนาะ ตอนนี้เราจะเข้าแขนเด้อพี่น้อง เราสิเข้าแขนครับ ครับ แม่นครับพี่น้อง เราก็สิเข้าแขนนะ เข้าแขนครับ นี่คือเข้าแขน เข้าวงแขนนะครับพี่น้อง เข้าจั่งใดจั่งสิ เข้าจั่งใดสิพอดี เข้าจั่งใดจั่งสิตรง เข้าจั่งใดจั่งสิบ่เกินบ่ขาดนะครับ เข้าจั่งใดจั่งสิพอดี จับให้มันนะครับ ส่วนผ้ามันจั่งสิส่ำกันนะครับ เฮ็ดจั่งใดสิส่ำกัน เรา เราก็เบิ่ง เรา เราอย่าดึงนะครับพี่น้อง คันเราดึงผ้ามันสิบ่ส่ำกันนะครับ เพราะว่าผ้ามันยืดนะครับ ผ้ามันยืดตัวนี้ อืม เสร็จแล้วพี่น้อง ได้แล้วข้างหนึ่งครับ นี่ เราต่อแขนนะพี่น้องเนาะ ต่อแขนแบบนี้ครับ นี่ นะครับ เราได้แล้ว นะครับ ต่อไปแขนที่สองพี่น้อง นะครับ แขนที่สองเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นแขนที่สองครับพี่น้อง แล้วก็ขึ้นมาเลยบัดนี้ ตืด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 นะครับ นี่มาเลย นี่แล้วแล้วครับพี่น้องครับ สองแขนแล้วบัดนี้เราก็สิแล้วแล้วพี่น้อง สิแล้วแล้วครับ รอแป๊บหนึ่งพี่น้อง เหลือใส่ซิปครับ เหลือใส่ซิป ใส่ข้อ แป๊บเดียวก็แล้วครับ โอ้ หยิบยากอีหลี บ่เคยหยิบจักเทื่อนะครับ กดดันย้านหยิบบ่งามให้เพิ่น เพราะว่ามันเป็นผ้า ผ้าแบบใหม่นะครับ เป็นผ้าแบบใหม่ เราย้านเราหยิบบ่งาม ค่อยค่อยหยิบไปพี่น้อง ครับ ค่อยๆหยิบไปครับพี่น้อง มาแล้วพี่น้อง สิแล้วแล้วครับ สิแล้วแล้วพี่น้อง
อืม
ครับ สิแล้วแล้วแล้ว สิแล้วแล้ว สิแล้วแล้ว โอ้ย จะแม่นตัด จะแม่นกดดันแรง
ก็ใช่ไง อืม
กดดันอีหลีพี่น้อง เห็นว่าเคยตัดอยู่กะ
ก็ใช่ไง
กดดันแรงเพราะว่า <coughs> ย้านบ่ถูกใจเพิ่นนะครับ โอ้ย ตาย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 พี่น้อง สิแล้วแล้วครับ สิแล้วแล้ว สิใส่ให้เบิ่งพี่น้อง ตัวนี้เป็นผ้า
ใช่ ก็ไปดูก็น่าจะได้
เป็นผ้าสวยงามครับ มันก็เลยแพงจักหน่อยตัวนี้นะครับ
แต่เราจะได้ของเขา
อุ้ย ว้าย
เราให้ปกติไงค่าตัว
เข็มหักอ่ะ ว้าย เข็มหักโปะบัดนึงพี่น้อง
เขาคนหนึ่ง
เสร็จแล้วพี่น้อง เสร็จแล้วครับ
เขาก็ คุยด้วยเอาเป็นไงบ้าง
แจ็คเก็ตผ้าสวย
ดีใจ
สวยมาก ตัวนี้นะครับ งามแห้ง งามแห้งพี่น้อง เบิ่งสี เบิ่งสีของเสื้อครับ เบิ่งสีของเสื้อ ของเสื้อของผ้านะครับ ตัวนี้เป็นไซส์ L ครับ เป็นไซส์ L น้องเขาตัว เอ่อ ยาวหน่อยนะครับ ตัวสูงหน่อย แล้วก็เขาก็เลยเฮ็ดเพิ่มความยาวขึ้นมานะครับ ตัวนี้สวยมาก สวยงามอีหลีพี่น้องครับ งามอีหลีครับ ตัวนี้งามแห้งนะครับ สวยงามอีหลีพี่น้อง ตัวนี้สวยงามมากนะครับ เป็นผ้าเหมือนผ้าไหมเลยพี่น้อง งาม สวยมากนะครับ ครับ อย่าลืมนะครับพี่น้องเด้อ ถ้ามักตัวใดนะครับ มักตัวใด เลือกได้เลยพี่น้องนะครับ เลือกได้เลยนะครับ ช่องโดมน้อยผ้าไทยนะครับ พี่น้อง ช่องโดมน้อยผ้าไทย อย่าลืมฝากช่องโดมน้อยผ้าไทยด้วยนะครับ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณความฮักความแพง ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ติดตามนะครับ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ